กาแฟ mocha คืออะไร แล้วมันมาจากไหน กาแฟ mocha เป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติเข้มข้น ผสมผสานระหว่างกาแฟเอสเปรสโซ่กับน้ำตาล นมร้อน และโกโก้หรือช็อกโกแลต ทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้น แต่มีความหวานและกลมกล่อมจากนมและโกโก้ คำว่า mocha มาจากเมืองชื่อ Mokha ในประเทศเยเมน ซึ่งเป็นท่าเรือหลักสำหรับการค้ากาแฟในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ในอดีตเคยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้ากาแฟสำคัญของโลก เมืองนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเมล็ดกาแฟ Arabian Mocha ที่ส่งออกจากท่าเรือ ได้รับการปลูกและเก็บเกี่ยวในพื้นที่ภูเขาของเยเมนตอนกลาง และเป็นที่นิยมในหมู่นักดื่มกาแฟ เมล็ดกาแฟของที่นี่มีรสชาติหรือกลิ่นของช็อกโกแลตที่โดดเด่นและเฉพาะตัว ทำให้คำว่า mocha ถูกนำมาใช้เรียกเครื่องดื่มที่ผสมกาแฟกับช็อกโกแลตในภายหลัง แต่สำหรับกาแฟ mocha สมัยใหม่ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ทำจากเอสเปรสโซ นมร้อน ไซรัปช็อกโกแลต หรือผงโกโก้ และสารให้ความหวาน มีต้นกำเนิดในสหรัฐอเมริกา ได้รับแรงบันดาลใจจากไปเซเรน ซึ่งเป็นเครื่องดื่มจากเมืองเชเรน ประเทศอิตาลี ซึ่งเดิมเรียกว่าปาเวรซา และต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นไปเซเรน ในศตวรรษที่ สิบแปด ไปเซเรน ทำจากกาแฟ ช็อกโกแลต และครีม และเสิร์ฟแบบแยกส่วนในแก้วขนาดเล็ก แม้ว่าในปัจจุบันคำว่า mocha จะไม่ได้หมายถึงกาแฟจากเมือง mocha โดยตรง แต่ก็ยังคงเป็นชื่อเรียกเครื่องดื่มยอดนิยม ที่มีรสชาติลงตัวระหว่างกาแฟและโกโก้นี้